ห้า บุคคลที่โซโลควรก้าวข้ามเพื่อเส้นทางสู่การเป็นนักดาบอันดับหนึ่ง สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง todaymanga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าความฝันของไอ้เจ้าหัวหมอจอมหลงทางนักดาบแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็คือเขาต้องการก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งแน่นอนว่าการที่เขาจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้ว เขาจำเป็นจะต้องเจอศัตรูอย่างมากหน้าหลายตา แต่ข้อดีของโซโลก็คือทุกครั้งที่เขาได้เจอกับศัตรูที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าเขาเนี่ยเขาก็มักจะทำการพัฒนาฝีมือตัวเองในการต่อสู้นั้นๆอยู่เสมอ ดังนั้นนอกจากโซโลเขาควรจะมีอาจารย์ที่ดีแล้วเนี่ยเขาก็ควรจะได้เจอกับศัตรูที่มีความแข็งแกร่งควบคู่ไปด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่ายิ่งเขาได้โชว์ฝีมือเพลงดาบของเขาให้คนอื่นได้เห็นมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งได้รับการยอมรับในฐานะนักดาบมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นหัวข้อที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ ห้า บุคคลที่โซโลควรก้าวข้ามเพื่อเส้นทางสู่การเป็นนักดาบอันดับหนึ่ง ซึ่งจะมีใครกันบ้างเราก็ลองไปรับชมรับฟังกันได้เลย มาเริ่มกันที่คนที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือไดมอนด์โจสอดีตหัวหน้ากองเรือหน่วยที่สามของหนวดขาว ซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลคีระคีระหรือว่าผลเพชรนั่นเอง ซึ่งผมต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าการที่โจสเขาจะได้มาสู้กับโซโลมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยนะเพราะระหว่างกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน อีกทั้งในตอนนี้มันโก้ผู้เปรียบเสมือนเป็นมือขวาของหนวดขาวในอดีตเนี่ยก็ยังมาสนับสนุนลูฟี่อีกด้วย ดังนั้นโอกาสที่เขาทั้งสองคนจะได้มาสู้กันเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ แต่สาเหตุที่ทำให้ผมต้องหยิบยกไดมอนด์โจสเข้ามาอยู่ในหัวข้อในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากในตอนที่โซโลเขาได้สู้กับมิสเตอร์วัน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยครับโซโลเขายังไม่สามารถฟันเหล็กให้ขาดได้ ดังนั้นการที่เขาต้องสู้กับมิสเตอร์วันเลยถือว่าเป็นเรื่องที่โคตรจะลำบากมากๆ แต่แม้ว่าการต่อสู้จะเป็นไปได้อย่างยากลำบากขนาดไหน แต่ในสุดท้ายแล้วโซโลเขาก็สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองและฟันเหล็กอย่างมิสเตอร์วันให้ขาดได้ เรียกได้ว่าในการต่อสู้ครั้งนั้นของโซโลเนี่ยทำให้โซโลเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดด แต่ที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่การต่อสู้ได้จบลงมิสเตอร์วันก็ได้ถามโซโลต่อว่า ต่อไปแกคิดจะตัดเพชรงั้นเหรอ ซึ่งไอ้คำพูดนั้นของมิสเตอร์วันเนี่ยมันจึงทำให้ผมคิดตามว่า เออ มันก็จริงนะ แค่การที่โซโลเขาสามารถฟันเหล็กอย่างมิสเตอร์วันให้ขาดได้เนี่ย มันยังทำให้โซโลเขาก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองไปได้มากขนาดนั้น และถ้าหากในวันหนึ่งโซโลเขาได้มาเจอกับเพชรอย่างไดมอนด์โจสเนี่ย มันจะยิ่งทำให้โซโลเขาก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองไปได้มากขนาดไหน ซึ่งจากสาเหตุเนี้ยมันจึงทำให้ผมคิดว่าถ้าโซโลเขาสามารถก้าวข้ามไดมอนด์โจสได้ หรือว่าสามารถฟันเพชรอย่างไดมอนด์โจสให้ขาดได้เนี่ย เขาจะมีพลังการโจมตีที่มันรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล อีกทั้งเขาก็จะได้รับการยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นนักดาบที่มีฝีมือที่เก่งกาจอยู่ในอันดับต้นๆของเรื่องวันพีซอีกด้วย มาต่อที่คนที่สองนะครับ เสือม่วงแห่งกองทัพเรืออิโช หรือที่รู้จักกันดีในนามพลเรือเอกฟูจิโทระ ซึ่งเขาเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลแรงโน้มถ่วงสำหรับฟูจิโทระนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นชายตาบอด แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องฝีมือการต่อสู้ของเขาก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เนื่องจากเขามีดีกรีเป็นถึงพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือที่มีพลังผลปีศาจสุดจะโกง อีกทั้งเขายังเป็นผู้ชำนาญในการใช้ฮาคิสังเกตอีกด้วย เรียกได้ว่าการตาบอดของเขาเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการต่อสู้ของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เนื่องจากแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นเนี่ยแต่เขายังสามารถใช้ฮาคิสังเกตจับการเคลื่อนไหวของศัตรูที่อยู่รอบข้างได้อย่างแม่นยำ เปรียบเสมือนว่าเขามองเห็นเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้เขายังสามารถใช้เพลงดาบของเขาควบคู่กับพลังผลปีศาจผลแรงโน้มถ่วงได้อย่างชำนาญ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเขาชำนาญจนถึงขั้นที่ว่าเขาสามารถดึงดาวหางที่มันอยู่นอกโลกเนี่ยให้ตกลงมาใส่ศัตรูของเขาได้เลย ดังนั้นผมจึงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าถ้าโซโลเขามีโอกาสได้สู้กับฟูจิโทระแล้วเขาสามารถเอาชนะฟูจิโทระมาได้เนี่ยฝีมือในการใช้ดาบของเขาก็จะพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอน ซึ่งก็บอกได้เลยว่าสำหรับฟูจิโทระและโซโลเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสเลยนะที่เขาทั้งสองคนจะได้สู้กันสักครั้งหนึ่งเนี่ยเพียงแต่ว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นก็คงเป็นการต่อสู้ที่มีเกียรติ และต่างคนก็ต่างเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ได้สู้กันถึงขนาดที่ว่าจะเอาให้ตายกันไปข้าง แล้วก็มาต่อที่คนที่สามนะครับนั่นก็คือชิริวแห่งสายฝนนักดาบแห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำผู้ครอบครองพลังผลปีศาจสายพารามิเซียผลสุเกะสุเกะหรือว่าผลล่องหนนั่นเอง ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าชิริวเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักดาบที่มีฝีมืออยู่ในอันดับต้นๆของเรื่องวันพีซโดยก่อนหน้าที่เขาจะมาอยู่ในกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังหลักในคุกอิมเพลดาวเลยก็ว่าได้ แล้วก็ว่ากันว่าในตอนนั้นเนี่ยเขามีฝีมือที่ทัดเทียมกับพัสดีอย่างมาเจลแลนเลย และลองคิดดูนะครับว่าในตอนนี้ชิริวเขาได้ไปแย่งพลังผลปีศาจผลซูเกะซูเกะมาจากอับซาลอม ซึ่งนั่นทำให้เขาเนี่ยสามารถล่องหนได้แล้วด้วย แล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่าโซโลเขามีความชำนาญในการใช้ฮาคิเกาะ แต่ถ้าเป็นเรื่องฮาคิสังเกตก็ยังถือว่าอยู่ในขั้นที่ธรรมดาอยู่ ดังนั้นการที่โซโลเขาต้องมาเจอกับศัตรูที่สามารถล่องหนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่หมูสำหรับโซโลเลยทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้เลยก็คือเมื่อไหร่ที่โซโลเขาได้มาสู้กับชิริวแล้วเขาเอาชนะชิริวไปได้เนี่ยมันก็จะทำให้ฮาคิสังเกตของเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอน นอกจากนี้หากเราลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าในอนาคตเนี่ยชิริวเขาสามารถทำให้พลังผลปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นมาได้ ซึ่งนั่นทำให้เขาสามารถลบตัวตนได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้แต่ฮาคิสังเกตก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงตัวเขา มันก็จะยิ่งทำให้เขามีความโหดที่มันยิ่งทวีคูณมากขึ้นเข้าไปอีก ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นโซโลและชิริวเขาปะทะกันอย่างแน่นอน โดยเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคอยดูกันว่าโซโลเขาจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้จนถึงระดับไหน แล้วก็มาต่อกันที่คนที่สี่นะครับ นั่นก็คือหนึ่งในห้าผู้เฒ่าโกโลเซ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคนนี้เขาเป็นคนเดียวที่เขาไม่เคยใส่สูทเลย และเขาก็มักจะพกดาบติดตัวไว้อยู่ตลอดเวลา แน่นอนครับว่าสำหรับตัวละครตัวนี้เราก็แทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้เลยก็คือเขาน่าจะเป็นคนที่ใช้ดาบในการต่อสู้อย่างแน่นอน และเนื่องด้วยการที่เขามีดีกรีเป็นถึงหนึ่งในห้าผู้เฒ่าโกโลเซ ดังนั้นฝีมือในการต่อสู้ของเขาก็คงไม่ธรรมดา เพราะว่าตำแหน่งห้าผู้เฒ่าโกโลเซนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่แทบจะใหญ่สุดในฝั่งรัฐบาลโลกแล้วก็ว่าได้ เป็นรองก็แค่เพียงท่านอิมคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นพลโทพลเอกจอมพลหรือแม้กระทั่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างคองเนี่ยก็ยังต้องอยู่ภายใต้อำนาจเขา ซึ่งนั่นมันก็เปรียบเสมือนเครื่องยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะมีฝีมือที่ไม่ธรรมดา เพราะถ้าเขามีฝีมือที่มันไก่กาเขาก็คงน่าจะคุมคนเหล่านี้ไว้ไม่ได้ ดังนั้นก็ถือว่ามีโอกาสมากๆเลยนะที่ตัวละครตัวนี้ในอนาคตเขาจะกลายมาเป็นศัตรูตัวสำคัญของโซโล ซึ่งในอนาคตถ้าเขาได้สู้กันจริงๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นกันว่าห้าผู้เฒ่าโกโลเซเขามีดีแค่สั่งคนอื่นไปวันๆหรือว่าจริงๆแล้วเขาก็โหดเหมือนกัน และก็มาต่อที่คนสุดท้ายนะครับซึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจลคิวมีฮอคนักดาบอันดับหนึ่งของโลก แน่นอนว่าการที่โซโลเขาต้องการก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขาก็จำเป็นจะต้องก้าวข้ามชายคนนี้ให้ได้ซะก่อน เรียกได้ว่าในตอนนี้มีฮอคก็เปรียบเสมือนเป้าหมายสุดท้ายของโซโลเลยก็ว่าได้ เนื่องจากจุดที่มีฮอคเขายืนอยู่ในตอนนี้ก็คือจุดที่โซโลเขาอยากขึ้นไปยืนซะเหลือเกิน และก็อย่างที่เรารู้กันเลยครับว่าโซโลเขาเคยปะทะกับมีฮอคอย่างจริงจังไปแล้วครั้งหนึ่ง โดยในตอนนั้นสำหรับมีฮอคแล้วโซโลเขาเป็นแค่เพียงเด็กอมมือ มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ในตอนนั้นโซโลเขาแพ้มีฮอคชนิดที่ว่าเทียบไม่ติดแม้แต่นิดเดียว และด้วยความใจกล้าหน้าด้านของโซโลเขาจึงขอร้องให้มีฮอคช่วยสอนเพลงดาบให้เขาหน่อย แม้ว่าในตอนแรกเนี่ยมีฮอคจะรู้สึกผิดหวังในตัวโซโลเป็นอย่างมากที่โซโลเขายอมคุกเข่าให้กับศัตรู แต่เมื่อมีฮอคเขาได้รู้ความจริงว่าที่โซโลเขายอมคุกเข่าเนี่ยก็เพราะว่าโซโลเขาต้องการปกป้องเพื่อนๆของเขา มันจึงทำให้มีฮอคถูกใจในตัวโซโลเป็นอย่างมากและยอมรับโซโลมาเป็นลูกศิษย์ ซึ่งแม้ว่าในตอนนี้โซโลเขาจะเป็นลูกศิษย์ของมีฮอค แต่ถ้าโซโลเขาต้องการก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก เขาจำเป็นที่จะต้องก้าวข้ามอาจารย์ของเขาให้ได้ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่โซโลเขาสามารถเอาชนะมีฮอคได้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกาะ ฮาคิสังเกต หรือแม้กระทั่งเพลงดาบของเขาก็จะพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอน และเมื่อไหร่ที่วันนั้นมาถึงความฝันของเขาก็จะเป็นจริง โซโลก็จะกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าในอนาคตโซโลและมีฮอคเขาจะต้องสู้กันอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่เชื่อได้เลยว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นจะเป็นการต่อสู้ที่มีเกียรติและยิ่งใหญ่ แม้ว่าจะไม่มีใครยอมใคร แต่ก็คงไม่ได้สู้กันจนถึงตาย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหัวข้อ ห้า บุคคลที่โซโลควรก้าวข้ามเพื่อเส้นทางสู่การเป็นนักดาบอันดับหนึ่ง แน่นอนว่าถ้าโซโลเขาสามารถก้าวข้าม ห้า บุคคลที่ผมได้กล่าวไปได้เนี่ยเส้นทางในการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของเขาก็จะต้องสดใสอย่างแน่นอน และนอกจาก ห้า บุคคลที่ผมกล่าวไป หากเพื่อนๆคิดว่ายังมีใครที่โซโลก็ควรก้าวข้ามเช่นเดียวกัน ก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ได้เลย และหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หรือหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ